เมื่อพนักงานของ Starcube Office จะต้องมาแข่งขันเพื่อแย่งชิงความเป็นหนึ่ง
ทำดี
สุดยอด
ทีมผมเก่ง
อันนี้ต้องให้
สำหรับทีมที่เข้าชิงได้แก่ แอดมิน Marketing Content กราฟิก ความสนุกกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วกับ Starcube Game Challenge รอบแรกจะแข่งกันในหมวดเพลงฮิต ทีมกราฟิกเจอกับทีม marketing ในเกมดาวินชี ทีมแอดมินเจอกับทีมคอนเทนต์ในเกมเนื้อเพลงที่หายไป ไปดูกันเลย
อันนี้อันนี้มาเล่นหรือว่ามานั่งดู ถูกต้อง คือเขียนท่อนผิดทั้งคู่ อันเนี้ย อันเนี้ย อันเนี้ยคือท่อนฮุกเลย
เกมดาวินชี กติกาคือจะมีภาพคำใบ้สิบข้อ และในแต่ละข้อจะมีจำนวนพยางค์บอกมาให้ โดยจะต้องตอบให้ถูกว่าภาพคำใบ้เป็นชื่อเพลงอะไร ยกมือก่อนตอบ ใครตอบได้ถูกก่อน รับไปข้อละห้าคะแนน หากตอบผิดทีมต่อไปสามารถตอบได้เลย หากไม่มีทีมไหนตอบถูกจะไม่มีใครได้คะแนน
เอาแล้วเหรอ เอาเลยเลยเหรอ
เริ่มยังเออเนี่ยทำได้เอาเลย
เอาเลยเหรอ
เฮ้ย ฮะ
ตอบ
Too much so much very much
ถูกต้องเป็นของพี่เบิร์ดนะ
ยังมองคนแรกไม่ชัด
ชื่อทูไงเขาเรียกชื่อทูแล้วก็ข้าวต้มมัดแล้วก็โซ่
อ๋อ
เอา
พี่โป้
แล้วก็มัดแล้วก็เว
หนึ่งนาทีพอพี่สองข้อ แล้ว
เออ
อ๋อชื่อทูเหรอ
พี่กดแล้วพี่กดไม่หนึ่ง
ใช่คนแรกชื่อทู
เก่าแล้วเครื่องเก่า
อ๋อ
คิดอะไรไม่ทันเลย
เออเขาเรียกชื่อทู
อันนี้อันนี้มาเล่นหรือว่ามานั่งดูเนี่ย
พี่นุ้ยอุ่น อาจอาจจะยังเครื่องไม่ติดพี่โป้อาจจะยังเครื่องไม่ติด
ทูพี่ทู
มองเห็นเปล่า
คืออะไรอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
นี่คือดอทนี่คืออะไรเป็นสอง
อ๋อ
มาเอา
เอ๊ะ
ไก่แค่ไหนคือใกล้
ถูกต้อง งงไหม
งง
งงอันแรกก็คือไม่เอาใกล้ไง
ไก่แค่ไหนลูกไหน
มันคือไก่
อ๋อ
แคร์อันนี้ก็คือลูกไหน
เออแค่ลูกไหน
อ่า
มีแอปเปิล
อันนี้คือ
หนูก็ไม่รู้
ไม่คืออันนี้ไม่รู้จักว่าลูกไหน
ไม่ไม่ดูดูแค่หมา
คือคือหนูอ่านแค่ไกลปุ๊บแล้วหนูก็มันน่าจะเพลงนี้ก็เลยลองเรียงดู
ไอเราก็คือลูกหมากับหมาไง
ร้อยพวงมาลัย
ใช่ไหม
ไม่ใช่มันสอง
งงอะไร
ฮะ
พยางค์
ได้
สองพยางค์
ได้ ได้ได้อะไรได้อะไร มือ พวง
ไม่ใช่
อะไรเกี่ยวกับขับวะ
สองพยางค์สองตอบว่า
ทักเขา
ถูกต้อง
ขับขับรถ
เออมันขำหนูก็เลยแบบ
เพราะว่ามันเป็นถักถักคลับ
ใช่ตอนแรกหนูก็เลย
เห็นไหม
อ๋อ
ลังเลว่าใช่
ออก
อืม
ทักเขาไหม
อืม
ทักเขา
คนที่สี่คือ
นั่งคิดกันเงียบกริบ
<laughs> อะไรวะคนที่สี่กัน
เดี๋ยว
ลากบัว โน้ต อะไร
ลากบัวโนนเพลงอะไรวะ
ดอกบัวบาน
บัวใต้ตม
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
บัว
โคนบัว
ไปด้วยกัน
โน้ตกัน
กัน
วนบัวเดียว
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่
ไม่ใช่
เฮ้ยมาถูกทางอยู่
อย่าตอบ เดียว เดียวอะไรเดียวเดียว
คือคนบ้านอะ
ยากไหมยากไหม
อ๋อ
อ่าตอบว่า
คนบ้านเดียวกัน
ถูกต้อง
เมื่อกี้พูดว่า
โอ้
เราจะได้สักข้อแบบวะพี่โป่ง
เงินซื้อมะขาม
มะขำ
มือขาม ปี
ฮะ
ตอบว่าถูกต้องของไดโนฟีน
คืนข้ามปี
เนี่ย
ฮะ
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
เห็นไหมผมสองคนทีมเดียวกัน
เฮ้ยเดี๋ยวทีมนี้ทีมนี้
ไม่แล้วเมื่อกี้ฟังฟังจากที่เนี่ยพูดนะแล้วก็อืมอ๋อโอเค
ทีมนี้
อุ้ยหนึ่งพยางค์เหรอเฮ้ย
ไอ้ฝั่งนู้นมึงมันนั่งเฉยๆเนี่ย
พยางค์เดียวเหรอลองนะหนูลองนะ ฟ้าเหรอ
ถูกต้อ ง
เมื่อกี้
ฟา
มันเป็นโน้ต
ในใจฟา
มันเป็นคนโน้ตฟาไงโน้ตฟาไง
ฟาไง
คือเราไม่ใช่ศิลปินแล้วอ่ะเรา
เราก๊อปเกรดเอบอกว่า
พี่โป่งกีตาร์ไง
กลับได้ไหมอ่ะ
พี่โป่งพี่โป่ง
มันเล่นกีตาร์ไง
พี่โป่งไม่ถนัดเพลงยุคแนวนี้หรือเปล่า
ใช่แล้วเป็นคีย์
ไม่ไม่มันเป็นคีย์บอร์ดไงเราเล่นแต่กีตาร์
คะ อ๋อ
ไม่แต่พี่ตินเล่นคีย์บอร์ดนะ
ชื่อเพลงภาษาอังกฤษเหรอ
ใช่เป็นภาษาอังกฤษ
อุ้ยยากอ่ะ
เลิฟ เวอร์
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ่าถูกทาง
อ้าว
อ้าว
นี่ คุ้นคุ้น
มูเตลู
ไม่ใช่นี่คิดเหมือนกันแต่นี่คิดว่าไม่ใช่เพราะเป็นสี่พยางค์นี่
มูเตลูนะ
ไอ้ยคือเพลงมันติดอยู่ที่หัว
ถ้าดูคำดีๆได้เลย
เนี่ย
ยุคพี่เลยอ่ะยุคพี่เลย
ไอเพลงไอเนี่ย
เฮ้ยเกิดสี่ศูนย์
ขอท่อนได้ไหม
จะไม่ได้เดี๋ยวนะ
พี่โป้ง ยุคพี่เลย
อ่าอ่าเนื้อร้องท่อนแรกไป
อืม
ไอ้เนื้อร้องท่อนฮุกมันร้องว่ารักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคืนเคงบรรเลงล่องไปเคยฟังไหม
เห็นไหม
พี่บอก
เคย
เคย
เอาหมดหมดเวลาแล้วข้อนี้ไม่มีใครได้คะแนนไปชื่อเพลง Music Lover
เอ้ยเนี่ยเห็นไหม
เออ เนี่ยเลเวอร์แต่ว่า
Music ไงป่วย
สิกอ๋อสิก
มูสิอ๋อซิกป่วย
อืมป่วย
สิกอ๋อ
อ๋อ
มูนี่แหละ
งูเออมันไปติดตรงม
ไอเราก็คิดว่าเขาบีบจมูกตลอด
ู
ไอ
เวลา
อันอันพี่โป่งก็จะไปมูเตลูอย่างเดียวเลยในหัวมูเตลูมูเต
อ๋อมูซิก
เออมันเป็น Music ไง
ลู
Music Lover
คือเมื่อกี้ร้องเพลงถูกแล้วนะหนูร้องเพลงถูกแล้วด้วย
เมื่อกี้เลเวอร์ถูกแล้วแต่ว่าไปไม่ถูกข้างหน้า อะไรวะหัวปีมันเผา
รักคลองเตย
รักอะรักคลองเตย
ยาวจังวะเจ็ดพยางค์เลยเหรอ
เพลงเดียวว่ารักคลองเตย
รอหนึ่งสองรัก รอหนึ่งสองรัก
หยุด
เอา
บอก
หยุดหยุดไม่ได้เลย
จริง
ยิ้ม วันทู
บอกอยู่
รัก
จริงจัง
วันทูเลิฟ
อ๋อ
อะไร
อะไรวะ
บ่อน้ำแอ่งน้ำเงาท้องฟ้าก้อนเมฆก้อนหิน
โอ้นี่ก็ ในหัวเราคิดไม่ออกเลยได้ยินแต่เนี้ย
บอก คนแรกใคร
พี
พีหนึ่งสอง
ถูกถูกแล้วมาถูกทางมาถูกทางทั้งสองทีมมาถูกทางเลยตอนนี้
ที่
ที่
เฮ้ย
พี่ปีสองรักน้องปีหนึ่ง
ถูกต้อง
ในที่สุด
ก็อันสุดท้ายเป็นปีหนึ่งไง
อันนี้อันนี้คือคือหนอง
เออปีหนึ่ง
นองนองเป็นนองหนองอะไรก็ได้
หนอง เห็นไหมหนอง
ที่ระบบใหญ่ๆหน่อย
ดีแล้ว
เออ
ทำดี
สุดยอด
ทีมผมเก่งมา
อันนี้ต้องให้อันนี้ต้องให้
มาลุย
โอเค
โอ้โห
อะไรตอบดิ
อะไรอ่ะ ลานกาแฟ
มันเป็นที่แว่นมึงเปล่าตอนเนี้ย
ลองถอดนะพี่พี่ลองถอด
เฮ้ย
แกะ แกะห้า
ตอบว่า
แค่คนโทรผิด
ถูกต้อง
แกะ
ยอดใช่ไหม
กำลังงงอยู่ว่าไอ้รูปสามนั้นยศอะไรวะ
ไม่
พี่ผม
ไอ้รูปสามนั้น
สอง
รู้รู้บันทึกไหมบอก
ยศอะไรวะ
โทรโทรโทรสองสองบวกสองเป็นห้าไงมันผิดไง
อ๋อ
แค่คนเกี่ยว
เออ
ดูแกะ
อะไรแก่วะเออ
ไปแล้วไปดูแกทำไม
ตอบว่า
เวลาไม่เคยตรงกัน
ไม่ใช่
ใส่สิว่าบอดทิมกัน
ผิด ตอบให้ถูก เมื่อกี้ใส่ซิว่าสี่บอลทีมกันอะไร มันปนกันมั่วหมดแล้วหกพยางค์ตอบว่า
ใส่
ว่าทีบอลที่
ถูกต้อ
พี่เวงตลอด
ง
อ้าว
ทีม marketing สะสมไปได้ สี่สิบ คะแนน ทีมกราฟิกสะสมไปได้ ห้า คะแนน เกมเนื้อเพลงที่หายไป กติกาคือมีโจทย์สิบข้อ ข้อละห้าคะแนน ในแต่ละข้อจะมีเนื้อเพลงมาให้ แต่บางส่วนจะหายไป หากทีมใดเขียนเนื้อเพลงได้ถูกต้องมากที่สุดจะได้ข้อละห้าคะแนน นับความถูกต้องตามจำนวนคำที่เขียน กรณีที่ตอบถูกเท่ากัน ทีมที่ตอบก่อนจะเป็นผู้ที่ได้คะแนนข้อนั้นไป หากไม่มีทีมไหนตอบถูกจะไม่มีใครได้คะแนน
เดี๋ยวผมจะให้ฟังเพลงก่อน แล้วเดี๋ยวพอให้เริ่มตอบค่อยตอบนะ
โอเคค่ะ
ห้าสี่สามสองเขียนเลยจ้ะ
เขียนภาษาอังกฤษไม่เป็น
โอ้
เขียนภาษาไทยไหมภาษาไทยได้ไหม
เนี่ยเพราะว่ามันจะไม่ได้ไง เออใช่ไหมมันต้องเขียน
โอเค
โอเค ฝั่งนี้ตอบ
อะไรยาวๆวะ
ยังไม่หมดเวลานะ ฝั่งพี่เขียนได้เรื่อยๆนะ รอก่อน
เครียดอ่ะจะไปดูนี่
มาเป็นภาษาอังกฤษเลย
ได้ไหม
เขียนภาษาอังกฤษมันจะง่ายกว่า
ขอลองได้ไหม
ไม่ได้
โอเค หมดเวลา
ยังติดใจกับอะไรยาวๆอยู่เลย มันดังกันใช่ไหม
ได้อ่ะไม่ได้อ่ะบอกเลยอ่ะ
ไม่ได้ อ่ะ
ไม่ได้จริงๆยัง
อันนี้คือจบท่อนยัง
อย่างอันนี้หนึ่งหนึ่งบาร์หนึ่งบาร์
หนึ่งบาร์อยู่เลยเนี่ย
หนึ่งบาร์
นี่ต้องมีสี่บาร์
ได้แค่บาร์เดียว
ปกติฉันร้องฉันก็ร้องแค่เนี้ย
ก็คือห้าคะแนนแรกไปทางคอนเทนต์จ้า
ปรบมือ
นี่นี่คำเฉลยคืออันนี้
อุ้ย
ออยต้องเป็นชิลชิล
ดวงใจจริงด้วย
ดวงใจมีรักเดียวอ๋อใช่ตอนแรก
อันนี้มันอ่านว่าวิ่ง
ปลายฉลาดมาก
ใช่
ว้า
ว้าย
ย
ได้ไหม
ประเด็นคือมันดังแต่กูร้องไม่เป็น เนื้อเพลงมันงงเด้อ
พร้อมนะห้า
พร้อมพร้อม
สี่สามสองไป
เฮ้ยอะไรนะ
เฮ้ยเขียนไม่เป็นอ่ะอันนั้นอ่ะ เขียนยังไงวะ เฮ้ยเอ้ย
ถ้าพี่มั่นใจพี่ส่งได้เลย
อะไรต่ออะไรต่อ เอาเอาลบเดี๋ยว
จะตี
ใช่ป่ะเนี่ย ใช่ป่ะเนี่ย
ไม่รู้เออ
เนี่ยใช่เปล่าวะ
ลองเลย
โอเค
ถ้าใครส่งก่อนก็เผื่อถ้าถูกเยอะกว่าก็ได้ก็ได้คะแนนไปก่อน
จินเร็วตอบเลยแล้วอ่ะ
เอาไปเลยเนาะ
ยืนยันใช่ไหม
เรียบร้อย
โอเค โอเค อันนี้พี่กินส่งก่อนเนาะ โอเค ทั้งสองทีมอ่ะคือเขียนท่อนผิดทั้งคู่
ใช่
ที่คำที่ถูกคือถูกคำว่าทักครับทั้งคู่ เข้าใจไหม
ต้องไม่รู้ว่าคุณชื่ออะไร
ถูกต้องครับ
คุณน่ารักพี่
ใช่
นี้
จริงมันคือท่อนนี้ แต่ว่าทางพี่จินส่งก่อนพี่จินก็ได้ไปห้าคะแนนข้อนี้ครับ
พี่ก็ว่าอยู่ว่าพี่อยากคิดว่าเป็นท่อนนี้แต่ว่าพี่ยังมั่นใจในความวัยรุ่นของปลายพี่จะต้องชั่งใจกับปลายแล้วนะ
อะไร
เมื่อกี้แนนทักว่าพี่เบนไม่เคยดูแค่ขนาดนี้ก่อนเพราะว่าตอนพี่เขียนไปพี่ก็แบบมันใช่ท่อนนี้เหรอวะ มันรู้สึกว่าในหัวมันค้านกันอยู่แต่ก็ปลายมันวัยรุ่นน่ะเอายังไงดี อ่า
ได้ไหม
ใกล้แค่ไหนที่ไกลที่ไกลที่ใกล้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ย
ห้า สี่สามสองเขียนได้ครับ
อันนี้ก่อนนะ
ปีฮุกปีฮุก
เราต้องถูกทุกคำสักพักแม่งผิดประโยค
ถูกเปล่า
เย้
อ่าฝั่งนี้ส่งมาแล้วนะครับ
เดี๋ยวบอก
เดี๋ยวอ่านให้
มันอยู่ในสายเลือด เออแต่ผิด เครียดวะอะไรวะเนี่ย
โอเคหมดเวลาครับเอาแค่นี้ใช่ไหม โอเค
เอาแค่นี้จ้ะเอาแค่นี้
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยนิ้วนิ้วบัง
ที่บ้านเน็ตมันน้อยฟังได้แค่ทีละท่อน
โอเค รอบนี้คอนเทนต์ได้คะแนนไปห้าคะแนนจ้า
อุ้ยอย่าบอกนะให้ร้องท่อนแรป
ของพี่ไผ่
เขาไม่ได้ให้ร้องด้วย
ห้า สี่สามสองไป
นี่ปะ
อะไรวะอันเนี้ยอันนี้
จากร้อยเอ็ดเอ็ดหน้าได้เอาไปใช้แต่นี่เนี่ยพี่ฟังจบแค่เนี้ย
ไอพี่เคนเข้ามาเป็น
คนขับแท็กซี่
จากร้อยเอ็ดเฮ็ดหน้าได้เอาไปใช้แต่นี่
ว่าต่อจากเนี้ย
อะไรวะ
ปวดสมองตาย
เดี๋ยวนะ
อันนี้
เดี๋ยวนึงเดี๋ยวนึง
เดี๋ยวนะ
โอ้ my god พี่ไผ่ช่วยด้วยค่ะ
ได้ป่ะมึงใช่
ไงก็ได้อะเขียนให้ได้เยอะที่สุดอะแค่นั้นแหละ
โอ้ยว้ายคนละท่อนเว้ยไป ประเด็นคือใครถูกใครผิด
อ่าโอเค
คนละอ้า
อันเนี้ยไม่มีใครได้คะแนนเลย
ไม่เป็นไรเลยตัดสินใจที่กระเป๋าเดินทางปะ
ถูกต้อง
อันเนี้ยฉันไม่เชื่อปายอันแรกที่ผิดกูเชื่อปายอันเนี้ยคือแบบปายพี่ว่าอันนี้แหละลูก
ทุกคนได้ยินอยู่แล้วทุกคนได้ยินอยู่แล้วปีใหม่
ไอเนี้ยวายทุกข้อเลย
ห้าสี่สามเขียน
ใช่ป่ะวะ ใช่ไหมนะ
หนึ่งผมไปรู้
มองอะไรอ่ะนี้เหรอ
ฝั่งนี้คิดไต่ตรองฝั่งนู้นติดสปีดไปแล้ว
เนี่ยเหรอ
เย้
ส่งแล้วใช่ไหมโอเคส่งมาก่อนแล้วเดี๋ยวรอฝั่งนี้ก่อน
เร็วมากเขียนไวมากไม่คุยกับใครเลย เขียน
เพราะอะไรรู้ป่ะที่พี่เขียนเร็วมากเพราะรอบนี้พี่กับปายร้องท่อนเดียวกัน
เห็นเพียงสามตัวตรง
เป็นไรอะ
น่าจะแต่งเพลงใหม่
ตอบค่ะ
โอเค มองในกระจกสามตัวตรง คอนเทนต์ได้ไปห้าคะแนนจ้า
เอาอีกแล้วเนี่ยหมดแล้วถ้าคุณผู้ชมไปกอดูสิบเพลงก็กรีดสิบเพลง
อ่ะต่อท่อนนี้นะห้าสี่สามสองไป เพลงนี้ดูแบบเหมือนทุกคนจะ
เครียด
มีความที่ว่าน่าจะถูก
เป็นไอ้นี่นะส่งมาแล้วตอนนี้
เป็นเพลงมีมไปแล้ว
อุ้ยอุ้ยพี่เป็นฟันอย่างจรวดอ่ะ
บอกว่าเมื่อกี้บอกเขียนคำว่ามาดีนี้
ถูกแล้วถูกแล้ว
พี่แดงก็เครียดเหมือนกันนะคะ
ฝั่งนี้แอบเครียดเหมือนกัน
อันนี้ก็เครียดเหมือนกัน เฮ้ยเขาส่งแล้วพี่
ครบปะวะ
อ่า หมดเวลาจ้า
โอ้ย
หมดเวลาจ้า
อันนี้พี่ขอพูดก่อนได้ไหม นอกจากที่กระดานจะมีไว้บอร์ดเอ้ยจะมีปากกาอยู่ตัวมากแล้วที่ขาฉันก็เหมือนกัน มันถึงเรือมาถึงขาเลยวะงงมาก
ฝั่งนี้ทีมนี้คอนเทนต์ได้ไปห้าคะแนน ของพี่เนยเป็นท่อนสุดท้ายเป็นฮุกท่อนสุดท้าย อยู่พร้อมนะห้าสี่สามสองเขียนได้
ไอ้ไปกับพี่เบนคือโคตร
ไอ้สองคนนี้ชิงแชมป์โลก ชิงแชมป์โลกสองคนนี้
อะไรวะ เขียนไปก่อนเขียนไปก่อนเขียนไอ้เท่าที่นึกได้ก่อน
เขียนอะไรเขียนอะไร
อยู่กับเพื่อนบ้าน
อยู่กับลุงข้างบ้าน
ปายต้องเชื่อสัญชาตญาณกระเทยของพี่
กับเพื่อนบ้าน
อะไรมันมันดูไม่ของจองอะไรอ่ะอันนี้ไม่รู้เลยอ่ะ
อันนี้ไม่ได้
น่าจะมีคนเข้าใจผิดแล้วแหละ
คะแนนต้องเป็นของฉันหรือเปล่า
เดี๋ยวจะเปิดให้ฟัง
แต่แค่แปลงร่างไปอีกคำหนึ่ง จะออกไปเที่ยวคนเดียวมากๆตกลงอยากไปคนเดียวหรืออยากไปมากๆครับ
เรา
ไม่ออกไปเที่ยวเบิกมาก นี่จะออกไป เพราะว่า
เขาชอบได้อะไรประมาณนี้
ออก ไปเที่ยว
อ่าได้คำว่าออกไปเที่ยว
เฮ้ยหรือเราต้องแต่งเพลงบ้าง
ช่วยเอา
Music Lover วางงั้นมินได้ไปห้าคะแนนจ้า
โอ้ย
ว้ายอันนี้ไม่ได้ไว้ดีใจนะร้องยังไงวะ
เราให้เขาไปเลยไหม
เคยฟังไม่เคยฟังไม่เคยฟัง
ทุกคนต้องเคยฟังแน่นอน
ใช่ใช่
ไปห้าสี่สามสองเขียนเลยจ้า
เคยฟัง เหมือนถ้าเคยฟังแหละแต่อาจจะนานแล้วอ่ะจำไม่ได้อ่ะ
เราอยู่ที่ไหนมา
ของใครอ่ะเพลงเนี้ย
ไอ้น้ำครับ
ตายแล้วแล้วไปบอกเขาด้วยว่าเราเป็นเด็ก อาร์ เอส
เอาเอาเลย เอาเนี่ยเอามารวมๆ
ท่อนเดียวท่อนเดียว
เอาเนื้อมาผสมกันเลย
ท่อนไหนงี้
โอเคเขามาเวแต่งเพลง
ยังไงก็มันไม่ได้หรอก ไม่ใช่บอกเลยว่ามันไม่ใช่
พี่แอบรักน้องปีหนึ่งได้สบตาซึ้งแค่หนึ่งครั้ง โอเค
ชอบที่
เฮ้ยแต่ถูกนะ
เหมือนอะไรปะเหมือนเขียนไปปุ๊บกลับมาท่อนแรกเลย
คอนเทนต์ได้ไปห้าคะแนน อันเนี้ย อันเนี้ย อันเนี้ยคือท่อนฮุกเลย
โอเค
มันไม่ได้ยากท่อนแรก มันยากท่อนสอง
พร้อมนะ
พร้อม
ห้าสี่สามสองไป
จะร้องทำไมล่ะ ไม่ว่าจะยังไงเธอก็ต้องคืนดีกับเขาฝืนเตือตัวเองเท่าไหร่หัวใจก็ยังเหงาอยู่
จบเกือบจบเพลงแล้ว
ไปแล้ว
เขาเอานิดเดียวไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้เขียนไว้ก่อน
อันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่อันนี้ขึ้นมาอันนี้เหรอเนย มีการโยงด้วยนะ
เดี๋ยวขอโทษนะคะครู อันนี้ทำ mind mapping ค่ะ
จริงๆอ่ะฝั่งเนี้ยไม่ใช่คอนเทนต์นะฝั่งเนี้ยคอนเทนต์เพราะตอนนี้คอนเทนต์อ่ะอยู่ฝั่งนี้หมดแล้ว
เออ
ส่งไปแล้ว
อายว่ะ
หมดเวลาแล้ว
อ่าส่งมาส่งมาครับ
ลองดู ปรบมือ
คอนเทนต์ได้ไปห้าคะแนน
ใส่ว่าสิบทีมกัน
ห้าสี่สามสองเริ่มเลย
ใช่ไหม
ไอ้ปายต้องคอยประคองกระดาน
ไม่ไม่มีแรง
ใช้มือหนักหน่วงในการเขียนเอาชนะจริงๆนะคอนเทนต์นะเขาเอาชนะจริงๆนะ ตัวจริง
มาเพื่อฆ่าไม่ได้มาเพื่อสนุก
อันนี้หรือเปล่า
เอาใหม่เอาลงมา ส่งเลยมา
เราส่งพร้อมกันดีกว่า
หมดเวลาแล้ว
อันนี้ก่อนได้มีคะแนนแบบพิศวาสเพิ่มเติมไหมเพราะว่าเราเขียนท่อนที่เขาลากเสียงมาด้วย
ใช่
การอย่างงี้
แล้วถ้าเขาไม่นับนอนหนูไม่ครบนี่คือผิดแล้วนะ
คอนเทนต์ได้ไปห้าคะแนน
ทีมแอดมินสะสมไปได้ สิบ คะแนน ทีมคอนเทนต์สะสมไปได้ สามสิบห้า คะแนน สัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไรรอติดตามกันได้เลย